สวัสดีครับ มาแบบไบค์มาแล้วครับ วันนี้นะครับก็ ผมเฮียเป้มา80เนอะก็ ไม่ได้มารีวิวรถใหม่ ไม่ได้มาขายจักรยาน ไม่ได้มาขายอะไหล่รถ ไม่ได้มารีวิวของแต่ง วันนี้นะครับผมมีความภาคภูมิใจนะครับนำเสนอ ผลงาน งาน service ของร้านผมนะครับ ให้เพื่อนๆ แฟนๆ ทาง YouTube และ Facebook หรือ Instagram นะครับได้รับชมผลงานของเรากันนะครับ ปกติงาน service เนี่ยผมไม่ค่อยถ่ายวิดีโอไว้หรอกนะครับ มีครั้งนี้แหละที่เฮ้ยเรามีความยินดีปรีดาและภูมิใจมากที่นำเสนอ งานแจ๋วๆ ของเรานะครับ ผมจะบอกเสมอว่างานแจ๋วๆของผมนะครับ คือผมพูดตรงว่าผมเป็นช่าง มีความเป็นศิลปิน มีความหลงใหลเวลาเราทำงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยงานที่มันดีๆอ่ะ เราชอบทุกงานแหละ ฉะนั้นงานที่ออกจากไปเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยนี่คืองานที่เราทำสุดฝีมือและทำดีที่สุด เราจะมีความหลงใหลและรักงานเราทุกงานนะครับ ไม่ว่ารถนั้นตอนแรกเข้ามาเนี่ยเราจะชอบไม่ชอบหน้าตาไม่ตามแต่ออกไปแล้วเราต้องถูกใจเรา และที่สำคัญคือต้องถูกใจพวกคุณด้วย นะครับ เราถึงทำออกไปให้คุณนะครับอ่ะอย่าเสียเวลาครับผมวันนี้ พระเอกในจอของเรา คือจักรยานพับม้วนหางยี่ห้อ KAZE นะครับ เขาบอกว่าเป็น Engineering by Grunberg เยอรมนีนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับ ซึ่งเคยนำรถมา service ก็ไว้วางใจและชอบผลงานของเรานะครับ ก็เข้ามาปรึกษาผมบอกว่าเฮียครับ ผมอยากได้จักรยานพับไฟฟ้าที่ผมมีเนี่ย อยากให้มันใช้งานได้คล่องแคล่ว smooth ที่สุดเลย เพราะว่าผมใช้เบอร์ดี้แล้วผมชอบมาก คันนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกมันยังไม่สุด ฝากเกียร์ทำให้มันสุดหน่อย ที่สำคัญคือผมเปลี่ยนมือเกียร์เพราะผมชอบตัวนี้มาก มันดูน่ารักก็เลยเปลี่ยน และเปลี่ยนปลอกแฮนด์มาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่มาของโปรเจกต์ของตัวนี้นะครับ ที่เราได้รับงานมาแล้วเราก็ประเมินและนั่งคุยกันแล้ว เราคิดว่าโอเค เราประเมินแล้วว่า เราสามารถจบงานตัวนี้แบบที่เขาต้องการได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะกางให้ดูกันก่อนนะครับ key หลักของรถคันนี้เลยคือเรื่องของระบบเคเบิลที่เราทำการแก้ไขและปรับเปลี่ยนนะครับ ในแบบของเรานะครับ ถ้าดูคันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าสายเคเบิลมันจะอยู่ตำแหน่งลอยๆด้านนอก ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ลูกค้านะครับ เพื่อให้การพับกางมัน smooth ขึ้น มันรวดเร็วและลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับระบบเคเบิลนะครับ เดี๋ยวพับให้ดูนะครับ รถพับม้วนหางเนี่ย สำคัญเลยคือเรื่องของการไหลลื่นของระบบเคเบิล ซึ่งการม้วนหางเนี่ยมันจะกินระยะสายค่อนข้างเยอะ คุณจะดูนะครับว่าสายเนี่ยอยู่ตรงนี้พอเรากางออกมาเนี่ยมันจะวิ่งกลับไปข้างหน้า นะครับ พอเราพับมันก็จะวิ่งกลับมาข้างหลังนะครับตัวนี้จะวิ่งตามกลับมา ดังนั้นเนี่ยถ้าระบบสายไม่ไหลลื่นนะครับ โอกาสที่สายมันจะหักงอเสียหายเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างเยอะมาก นั้นเราจะค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องระบบสายเคเบิลของรถพับแบบม้วนหางมากๆเลยนะครับรวมถึงรถซ่อนสายด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น key เลย คือรถพับเนี่ยเวลาพับกลางสายวิ่งมาเขาวิ่งออกตลอดนะครับ ไม่เหมือนรถเหมือนหมอบไม่เหมือนเสือภูเขาที่มันซ่อนสายเพราะตอนนั้นคือ มันไม่ได้พับสายมันไม่ต้องวิ่งขยับแค่นิดเดียว แต่อันนี้คือมันวิ่งอย่างนี้เลย เป็นระยะเป็นเซนๆนะฉะนั้นระบบสายสำคัญมากๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาแจกเทคนิค แจกวิชาความรู้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เติบโตมานะครับ ผมเป็นช่าง ผมก็ครูพักลักจำนะครับ เรียนจากช่างบ้าง รุ่นพี่บ้างอะไรบ้างเพื่อนๆบ้างนะครับ ที่เรามีความสนิทสนมกันนะครับ <coughs> ผมอยู่หลังกล้องนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดูใกล้ๆครับว่าเจ้ารถคันนี้เราทำอะไรไปแจ๋วแค่ไหนบ้างนะครับ ระบบเคเบิลเนี่ย ของ KAZE ที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่องของตัว ร้อยสายนะครับเขาจะมีรูตรงกลางเนี่ยให้ร้อยสายไฟฟ้าเข้าไปข้างในทั้งหมด เพื่อที่ว่าเวลาเราเก็บสายจะได้ไม่ทำให้สายไฟฟ้าเสียหายจากการรัด cable tie ที่รุนแรงนะครับ เราจัดสายตำแหน่งดีๆเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยแบบนี้ นะครับ <coughs> แล้วก็ที่ผมบอกคือต้องเผื่อระยะสายตรงนี้นี่คือสายเบรกหน้านะครับ ถ้าทำตึงเป๊ะเลยเนี่ยตอนพับติด ต้องเผื่อระยะให้ดี คราวนี้เราก็ลองหลายรอบมากนะครับ กว่ามันจะออกเป็นแบบนี้เนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าผมจับปุ๊บ ทำ5 ที 10 นาทีชั่วโมงหนึ่งเสร็จนะครับ มันต้องลองย้ายตำแหน่งสาย ลองแก้ไขตำแหน่งสาย ลองพับลองกางหลายๆรอบ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า สิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ส่งผลเสียหายกับรถของลูกค้าเรานะครับ อย่างตรงที่น่าเป็นห่วงก็คือระบบสายชุดเนี้ยไอชุดเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับเนี่ยชุดรีโมทเนี่ย ถ้าเกิดระยะไม่ได้นะ หักโคนเนี่ยเดือดร้อนเลย หรือตอนพับเสร็จมันล้างตรงนี้ก็มีนะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าต้องระวังมากๆครับผม และเราก็ทำการ อย่างระมัดระวังนะครับ อย่างสายไฟฟ้าชุดเซ็นเซอร์เนี่ย ถ้าไม่อ้อมข้างล่างนะ เดี๋ยวบอกเลยเนี่ยตรงนี้ไม่อ้อมข้างล่างนะตอนพับเดี๋ยวไปหนีบตรงนี้ เดี๋ยวสายพังนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่ได้แบบว่า คุณจับครั้งแรกแล้วคุณเป็นเลยหรอก คุณก็ต้องมานั่งงมเหมือนผมนี่แหละ ผมก็งมอยู่นานนะว่าจะเอายังไงกับมันดี จะเก็บให้มันเรียบร้อยยังไงได้บ้าง จะทำยังไงให้มันดูดีที่สุด แล้วก็ทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของเคเบิลผ่านไปไม่หมดนะมันจะมีส่วนข้างล่างนี้ด้วยนี่เดี๋ยวให้ดูเลยวันนี้ผมจะบอกผมแจกความรู้นะผมไม่หวง ผมอยากให้สังคมจักรยานมันเติบโตอย่างยั่งยืนและแข็งแรงนะครับ เราไม่อยากให้เราซื้อของเขามาเราทำอะไรไม่เป็นเลยอะ เราเป็นเรารู้เราศึกษาเราสามารถพัฒนาได้นะครับ ของเดิมเนี่ย kick box มันจะยิงสายมาทางนี้แล้วเข้ารูตรงนี้นะครับเข้ารูสายตรงนี้ เราเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยปัญหาของรถคันนี้คือเวลาเราม้วนหางเก็บไม่ดีตำแหน่งใดไม่ถูกมันจะมาตี kick box ที่มีสายเข้าไปตรงนี้ ฉะนั้น เราแก้ไขได้ครับเราหลบมัน เห็นไหมครับเดิมมันติดตอนนี้มันไง คุณจะพับม้วนบันไดผิดที่ผิดทางคุณก็ยังพับได้โดยไม่ต้องการมาพับใหม่ แล้วก็เดินสายมาข้างหลังอ้อมเข้ารูนี้แล้วเข้าออกนี้นะครับจับมันตั้งขึ้น แค่นี้เองจริงๆของพวกนี้คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมว่ารถคันมีคีย์ที่ทำออกมาแล้วมันต้องแจ๋วแน่นอนนะครับโอเคข้อจำกัดมันมีแหละแต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะแค่ปัญหาออกมาได้คุณก็จะแก้ปัญหาออกมาได้และคุณจะได้รถที่แม่งถูกใจคุณมากๆคันหนึ่งเลยครับผม งาน service ของผมนะครับผมบอกก่อน เราจะดูแลเรื่องสี แบบเฉียบเฉียบเนียบเนียบนะครับ ดูได้เลยว่ามันเงาวาวแวบ เงายันเงาอะครับ นี่คืองานที่ผมตั้งใจทำมากๆทุกเคสอะผมทำตั้งใจหมดแล้วผมบอกเลยว่า งานของผม อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนาน คันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าพี่เขาจองคิวผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ พอได้คิวผมรีบติดต่อพี่เขาเลยบอกว่าพี่ครับถึงคิวพี่แล้วพี่ ผมอยากทำตัวพี่มากนะครับพี่รบกวนนิดนึง พี่เขาก็น่ารักมากครับรีบเอามาให้โดยไวเลยแล้วบอกว่านั่งคุยคอนเทนต์กันนะครับ เดี๋ยว ผมจะพับให้ดูนะครับกางให้ดูแบบ full step ทั้งหมดเลย แล้วมาดูกันว่าการดัดแปลงแบบที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันใช้งานง่าย และ smooth แค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะต้องถอยไปหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตอนถ่ายครั้งแรกมันพลาด โอเค ตอนนี้รถม้วนหางอยู่นะครับ KAZE เนี่ยมันพับไปทางซ้ายไม่เหมือนรถตัวอื่นที่เราเคยทำพับทางขวา ผมอาจจะทำแล้วตะกุกตะขักนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าคนที่เป็นเจ้าของรถใช้งานทุกวันผมว่าพอเจอแบบ step นี้ กรี๊ดทุกคนดีจังเลยนะครับ ปึ๊บ บันไดเกะกะใช่ไหมหมุนได้นี่นะครับพับออกมาม้วนเก็บเข้าไปให้เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ย เราก็พับเข้ามาแล้วเราจะเห็นสายวิ่งไปข้างใต้นี้พอดีเลยนะครับเข้ากับรูแหวนที่เขามีมาให้นะครับสายจะไม่ตึงหย่อนๆนะครับตรงนี้ก็ยังหย่อนๆนิดหน่อยนะครับเพราะเรากะเผื่อไว้แล้วนะครับ ให้บอกรถม้วนหักเนี่ยการจัดการเรื่องสายสำคัญมากๆเลยนะครับเก็บเข้าไป ตอนนี้เนี่ย ก็คือ อันนี้พับเรียบร้อยสายก็จะไม่ล้างเกะกะสายเบรกเนี่ยสำคัญมากถ้าผิดตำแหน่งเนี่ยมันจะตึงเกินไปนะครับต้องไปแก้มันให้ดีๆนะครับต้องระวังมากๆเลยสายเบรกตัวนี้นะครับ รถพับเนี่ย ถ้าดูแลเรื่องสายไม่ดีเนี่ยปัญหา108,900แม่งตามมาเยอะไปหมดครับผม เก็บอานก่อนนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว สวยงามคลีนและใช้งานได้จริงจังและดีมากนะครับ เดี๋ยวได้รายการรถกลับมาให้ดูกันนะครับ เคียวคอขึ้นก่อนนะครับ <coughs> เอาอานขึ้นนะครับ รถม้วนหักแบบนี้หลักอานจะเป็นตัวล็อกทุกอย่างไว้ด้วยกันถ้าคุณดึงไม่ดึงอานขึ้นมาก่อนคุณจัดการรถไม่ได้เลยครับผมเพราะมันติด stopper ด้านล่างนะครับ ยกคอขึ้นนะครับ เขินนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ชินกับรถที่พับคนละข้างกันนะครับ แต่บอกเลยว่าบานพับอันนี้ลื่นแล้วนะครับเนียนกริบเลยนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับคันนี้พร้อมขี่เรียบร้อยนะครับสายแล้วก็จัดการเก็บให้มันเป็นตำแหน่งที่ไม่กระจายกันรกไปหมดนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่รับชมแฟนๆผมทุกคนที่รับชมผ่านทาง YouTube IG และ Facebook นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านมี KAZE ถ้าท่านอยากให้มันทำงานได้เฉียบๆแบบนี้ ท่านดูวิดีโอนี้ท่านเองทำเองก็ได้ แต่ถ้าไม่ชัวร์นะ มาหาเรา ดูแลให้นะครับ บอกเลยผมรักงานของผมทุกชิ้นรักรถของลูกค้าทุกคันที่เขามาครับผมวันนี้เฮียเป้มาเป็นสมไบค์ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม มาที่หมดของเรา แฮร์รี่พอตเตอร์ ปิ้งปอง เอาปิ้งปอง